ครั้งบางคราวเราอาจจะล่วงเกินท่าน ทางกายทางวาจาทางจิตทางใจ เพราะผู้มีอุปการะคุณโดยเฉพาะผู้เป็นแม่เนี่ย เป็นผู้มีหทัยอันอ่อนโยน นึกขึ้นมาทีไรก็ตามนะ อย่างคราวที่โยมแม่ไม่สบายเนี่ย ไปเยี่ยมโยมแม่เนี่ย รู้สึกว่ามัน เวลาท่านเจ็บเวลาท่านไม่สบายเนี่ย ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้จริงๆเนี่ยในความรู้สึกแห่งจิตใจจริงๆเนี่ยอยากจะ ยกออกจากตัวท่านจริงๆแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงอยากเอาจะเอามาวางไว้ที่ตัวเอง มันคิดถึงขนาดนั้น นึกสงสารท่าน แล้วก็พิจารณาไปถึงว่าโอ้เราเคยนอนในท้องของท่าน ตั้งแปดเดือนเก้าเดือน แล้วท่านก็คลอดเราออกมาด้วยความลำบากลำบน แม่ผู้มีอุปการะคุณเช่นนี้เนี่ย อายุก็มากแล้วไม่รู้ว่าท่านจะมีอายุมาก มีชีวิตอยู่อีกกี่ปี จะจากเราไปหรืออาจเราจะจากท่านไปก่อน พอมาอนุสรณ์ย้อนถึง อุปการะคุณในส่วนนี้เนี่ย มันเป็นเหตุให้สภาพจิตใจเนี่ย ไม่รู้จะบอกอย่างไรมันจึงจะได้จะถูกในความรู้สึก เวลาท่านไม่สบายแต่ละครั้งไป พิจารณาดูผู้บังเกิดเกล้าเนี่ย มันซาบซึ้งจริงๆดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก เวลาท่านเจ็บท่านปวดนั่นแหละยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ในขณะที่ท่านเจ็บท่านปวดคราวใดเนี่ยมันอยากจะยก ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงออกจากท่านแล้วก็มาวางใส่ตัวเรา คือจะเอา กายของเรานี้ เป็นสิ่งที่รองรับความทุกข์ความเจ็บปวดของท่านให้ท่านอยู่สบาย ท่านคิดถึงขนาดนั้น เวลาโยมพ่อไม่สบายนี้เวลาไปเยี่ยมเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยเลย เพราะว่าท่านเป็น ความดันแล้วก็ เลือดในโลหิตฝอยมันแตก แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยอยู่เจ็ดวัน อาตมาภาพนี่ไปยืนดู มีแต่ลมหายใจ แล้วออกซิเจนช่วย ก็ไปยืนพิจารณาไปจับดูไปคำดู พิจารณาถึงโอ้ผู้บังเกิดเกล้าเราผู้ให้กำเนิดเรา ไม่มีโอกาสที่จะพูดจากันเลย ถ้าท่านป่วยด้วยโรคอื่นก็พอที่จะ ชี้แนะแนวทางข้อวัดปฏิบัติ ให้ท่านในคราวที่ท่านจะสิ้นใจ ในคราวที่ท่านจะจากเราไป แต่อันนี้เราหมดโอกาส ที่จะ ให้ธรรมะ แก่ผู้บังเกิดเกล้าเลย เรียกว่าหมดโอกาส พอมาคิดไปคิดมามันซาบซึ้งจริงๆในขณะที่ท่านไม่ไม่สบายเนี่ย แต่โยมพ่อก็ ดีหน่อยก็คือ ท่านได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมในจุดหนึ่งเพียงสิบวันเท่านั้นเอง อาตมายัง คิด แต่ว่ายังคิดถึงภาพที่ท่านเดินจงกรมอยู่ เดี๋ยวนี้พอหลับตานึกดูก็ยังเห็นท่านเดินจงกรมอยู่ ในบ้านตาดอำเภอพนาเนี่ย ท่านมาอยู่สิบวัน ก็ยังพอที่จะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย ให้โยมพ่อท่านได้มี โอกาส ได้มีโอกาสที่ จะได้เจริญวิปัสสนาภาวนาต่ออยู่ ถ้าหากว่าโยมพ่อไม่เคยเลยนี่ก็คงจะ เสียใจพอสมควรหนักใจพอสมควรไม่สบายใจพอสมควร แต่นี้ก็ยังดีว่ายังมีโอกาสให้ท่านได้ เดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา แต่เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจคือ โยมพ่อท่านไม่เคยเจริญวิปัสสนาภาวนา แต่ท่านก็เคยบวชเหมือนกันแต่ไม่เคย พอท่านไปปฏิบัติธรรมก็กราบเรียนหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามว่า อาจจะช่วยโยมพ่อโยมแม่ได้อย่างไรหลวงพ่อท่านก็แนะให้ ว่าเราจะต้องตั้งจิตตั้งใจไว้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ กว่าที่ท่านจะมาได้นี่อาตมาไปขอนะขอแล้วขออีกขอแล้วขออีก ขอทั้งโยมพ่อขอทั้งโยมแม่ เพราะโยมแม่ก็ไม่เคยเจริญภาวนา โยมพ่อก็ไม่เคยเจริญภาวนา ช่วงอาตมาภาพในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด เนี่ย ที่ ไปขอ เรียกว่าไปขอกับโยมพ่อโยมแม่ ทำไมจึงไปขอ เพราะว่าพิจารณาดู การเจริญภาวนาแล้วเนี่ย บารมีธรรมที่สร้างสมอบรมมา นั้นก็คงจะ น้อยลงว่างั้นเถอะหรืออาจจะ พูดได้ว่าหมดก็ได้ เพราะว่าเจริญภาวนาไปเจริญภาวนาไปสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันก็ดีขึ้นตามลำดับลำดับ ในเมื่อมันถึงจุดของมันแล้วทีนี้สภาพจิตใจเหมือนกับว่าเราไม่เคยสร้างบารมีมาเลย ไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็แนะนำให้ว่า ควรจะให้โยมพ่อโยมแม่ได้มีโอกาสมาเจริญภาวนา เพื่อขอ บารมีธรรมของท่าน อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจึงไป ขอร้องท่านเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ขอบิดามารดามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ไปพูดอยู่ตั้งนานหลายครั้งหลายคราว ท่านก็บอกว่าโอ้ยยังยากอยู่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ ก็ไปขอท่าน ที่ท่านให้ไม่ใช่อื่นหรอกอาตมาปารภ ปารภกับโยมพ่อโยมแม่ว่าแต่ก่อนโยมพ่อโยมแม่ขอไม่ให้อาตมาสึก ขอไม่ให้อาตมาสึกอาตมาว่าจะสึกอยู่ แต่โยมพ่อโยมแม่ว่าขอ ในสุดท้ายก็ไม่ได้สึก แล้วทีนี้ ก็ขอท่านว่า อาตมาบวชเข้ามาในพระธรรมวินัยก็หลายพรรษาแล้ว ได้สิบเอ็ด สิบสองพรรษาแล้ว คล้ายๆกับว่าบุญบารมีที่สร้างสมอบรมบำเพ็ญมานั้นมันหมดไป เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะต้องขอบารมีธรรมของโยมพ่อโยมแม่ ถึงอย่างไรอย่างไรก็ขอให้โยมพ่อโยมแม่ได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมเถอะ ขอพึ่งบารมีของโยมพ่อโยมแม่ บารมีของลูกที่บวชมารู้สึกว่ามันจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ขอร้องโยมพ่อโยมแม่เถอะ ให้ไปประพฤติปฏิบัติธรรม พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกในที่สุดท่านก็ตกลง จึงได้พาท่านมาทั้งสอง ให้ โยมพี่ แม่กาเนี่ยเป็นผู้มาอุปถัมภ์โยมแม่ เนี่ยได้มาปฏิบัติธรรมครั้งแรกเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ ภูมิอกภูมิใจ ที่ยังได้มีโอกาสในท่านได้เจริญวิปัสสนาภาวนา พอท่านมาปฏิบัติแล้ววันสุดท้ายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศแว่นธรรม โยมพ่อท่านรู้สึกว่า ดีอกดีใจจริงๆท่านไม่เคยฟังเทศน์ พอท่านฟังเทศน์สองชั่วโมงเศษๆโยมพ่อบอกว่า เข้าใจดี ท่านว่าเข้าใจดีแล้วก็ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันซาบซึ้งจริงๆจะทำอย่างไรเนาะท่านว่า จึงจะได้เทปอันนี้ไปเปิดให้ชาวบ้านฟังท่านปรารภถึงขนาดนั้น ความจริงท่านไม่เคยฟังเทศน์นะ แต่พอได้ทราบว่าท่านฟังเทศน์แว่นธรรมนะ เพลิดเพลินว่างั้นเถอะ ดีอกดีใจ อาตมาก็จึงพอสบายใจบ้างแต่ส่วนโยมแม่นั้นก็ท่านมีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกับคณะญาติโยมท่านนี้ก็เป็นเวลาหลายปี จึงเป็นสิ่งที่ทำให้สบายอกสบายใจ โยมพ่อท่านจากไปก็เหมือนกับว่าท่านอยู่ในใจเรา ถึงท่านจะจากไป แต่ คุณพ่อนั้นยังอยู่ในใจเราอยู่ มันไม่ได้ว้าเหว่ว่างั้นเถอะ พอเราได้อุปถัมภ์บำรุงอย่างนี้มันจะไม่เสียใจในภายหลังแต่ถึงกันนั้นก็ยังไม่วายคิด ถ้าว่าโอกาสชีวิตของโยมพ่อมีอยู่ก็อาจจะได้ บำเพ็ญภาวนามากกว่านี้อีก อันนี้ยังคิดเป็นห่วงอยู่ แต่สำหรับโยมแม่นั้นก็พอเบาใจสบายใจ เพราะว่าในช่วงหลังมานี้ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไร ก็สั่งตั้งแต่พี่ๆ ให้ดูแลคอยรักษา เพื่อไม่ให้ท่านลำบากลำบน คำพูดหรืออะไรต่างๆก็ตามห้ามเด็ดขาด การแสดงออกทางใดก็ตาม ในสิ่งที่นั้นท่านไม่สบายใจนี่ห้ามเด็ดขาด สั่งไว้อย่างเด็ดขาดเลย แล้วก็ยังสั่งต่อไปว่า ถ้าโยมแม่ท่านป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ห้ามเด็ดขาดคือเอาสาย สอดเข้าในจมูกของท่าน เป็นเด็ดขาด ถ้าออกซิเจนช่วยหายใจก็เอาไว้แต่ข้างนอก ใครเอาเข้าไปนี่ระวังไว้ให้มากๆว่า แล้วก็จะต้องดูแลอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาห้ามหมอทำเด็ดขาด ถึงวาระสุดท้ายให้โยมแม่ท่านไปอย่างสบายสบาย ถึงแม้ว่าจะสอดเข้าไปข้างใน วาระสุดท้ายท่านก็อยู่ไม่ได้หรอก ไม่เหลือสักคนเดียว ทำให้ท่านลำบากเปล่าๆ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ไปวัดมเหยง หลวงพ่อเจ้าว่าท่านปรารภว่า โยมพ่อของท่านเนี่ยถึงแก่กรรมไปเมื่อไม่นานเนี่ย แต่เสียดายอันหนึ่งดูแล้วท่านคงจะไม่สบายอันหนึ่งก็คือหมอท่าน แหย่สายยางเข้าทางจมูกดูแล้วท่านจะอึดอัดว่างั้น ผมอยู่ผมกลับมาแล้วพอกลับไปแล้วเขาสอดสอดเข้าไปแล้วว่างั้น ถ้าเราจะดึงออกก็ไม่กล้า กลัวชีวิตของพ่อท่านจะจบลงทันทีเดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวจะไม่สบายใจก็เลยปล่อยตามเลยท่านว่าสุดท้ายท่านก็ไปอย่างอาการสงบ อันนี้อาตมาสั่งไว้เรียบร้อยเลย ห้ามเป็นเด็ดขาดถึงวาระสุดท้ายให้ท่านนอนหลับตาแบบสบายสบายภาวนาไปสบายสบายเถอะ อันนี้ปรารภให้ครูบาอาจารย์ตลอดท่านญาติโยมทั้งหลายได้ทราบได้ฟัง ว่ามันประสบกับตัวเองนี่มันมีความรู้สึก ในซาบซึ้งในจิตในใจ เวลาไปเยี่ยมป่วยเวลาท่านไม่สบายอะไรต่างๆก็ตามความรู้สึกนี่ รู้สึกว่ามันบอกใครก็ไม่ถูก ไม่ถูกตรงกับความรู้สึก ว่ามีต่อผู้บังเกิดเกล้านั้นเป็นอย่างไร อันนี้จึงขอปรารภให้ฟังครูบาอาจารย์ตลอดญาติโยมทั้งหลายได้ขอขมาลาโทษทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ขอให้เบาใจสบายใจ คณะสงฆ์เป็นสักขีพยาน รับทราบแล้วก็รับอโหสิกรรมแทน ก็ถือว่าเป็นอโหสิกรรมไป ถ้าเราล่วงเกินบิดามารดาท่านตายไปแล้วนานๆก็ตาม ท่านจะอยู่ที่ใดก็ตาม บาปกรรมอันนี้ก็จะเป็นอโหสิกรรมไม่เป็นบาปเป็นกรรมไม่เป็นอุปสรรคในการเจริญภาวนาของคณะครูบาอาจารย์ตลอดญาติโยมต่อไปวันนี้ได้ปรารภสิ่งละอันพันละน้อยมาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา สามทุ่มพอดีในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นร่มพุทธธรรมให้พวกเราทั้งหลายได้ความสงบร่มเย็น ได้รู้แจ้งแทงตลอด ซึ่งคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางตลอดถึงที่สุด ขอให้คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรตลอดญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ